ฟ้องเราในเรื่องนี้ค่ะ เรามีการเตรียมการยังไงบ้าง หรือว่าเราจะชี้แจงยังไงบ้างนะคะ
ผมคิดว่า ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่เมื่อเมื่อผมโพสต์ลงไปแล้ว มันไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์ตามเจตนารมณ์เนี่ยนะฮะ ผมได้แสดงเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ตั้งแต่ต้นนั่นก็คือรีบลบ อย่างเร็วที่สุดนะครับ แต่ขณะเดียวกันตัวเจตนารมณ์ที่ผมอยากจะให้ความมั่นใจหรือว่าความปลอดภัยของผู้บริโภคเนี่ยนะฮะ ผมคิดว่า อันนั้นผมก็ไม่อยากที่จะลบทิ้ง นะเพราะฉะนั้นต่อมาเนี่ยจะเห็นได้ว่านะครับผมได้ชี้แจง นะครับถึงสิ่งที่มันยังขาดหายไปหรือว่ายังตกหล่นไปจากการที่ ผม เกิดอุบัติเหตุมือไปโดนแบบโพสต์ไปซิก่อนนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าผมได้ชี้แจงตัวเจตนารมณ์แล้วก็หลักคิดของผมเนี่ยนะฮะอย่างอย่างชัดเจน นะครับ ในความ เสียหายที่เกิดขึ้นและกำลังจะมีการดำเนินการ ผมคิดว่า สิ่งที่ผม จะทำในต่อต่อไปนะครับ ก็คือ การที่จะต้องไปพบ นะครับกับ ทุก ทุก ใช่ฮะทุกผู้ประกอบการที่ที่เกิดความเสียหายนะครับแล้วก็ชี้แจง นะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจความเป็นจริง นะครับ ส่วนผลจะเป็นอย่างไรนั้นผมคิดว่าก็ต้องก็ต้องดูหลังจากนั้น
เห็นบอกว่าเห็นบอกว่าบ่ายสามวันนี้จะไปพบกับทาง
นะครับ
ซี พี ใช่ไหมคะ
ผมมีความบริสุทธิ์ใจ นะครับที่จะไปชี้แจงแต่ว่าการที่จะเป็นเช่นนั้นได้หรือไม่เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ทางผมเท่านั้นนะครับก็อยู่ที่การประสานงานด้วย
เห็นเมื่อกี้ ซี พี แจ้งมาแล้วอะค่ะว่าทางพี่เช็คก็คือจะเข้าพบกันที่มิราเคิลตอนบ่ายสามวันนี้
ผมยังไม่ได้ รับคำตอบนี้จากทางผู้ประสานงานนะครับ
อืม ค่ะเรื่องของที่กรมการค้าภายในประกาศฟ้องนะคะ ได้รับทราบเรื่องนี้หรือยังอะคะ
ยังเลยครับยังเลยครับ
เราเตรียมรับสถานการณ์อย่างนี้ไว้ยังไงบ้างอะคะ
ผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่ผมเตรียมได้มากที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือเอ่อเตรียมใจตัวเองให้เอ่อ ให้อะไรอะฮะให้ เข้าใจต่อความเป็นจริง ที่มันเกิดขึ้น นะครับผมคิดว่าผมก็ทำได้เท่านั้น นะครับ
มองปรากฏการณ์เรื่องของประเด็นข้าวที่ว่ามีสารเคมีหรือว่าสารพิษยังไงบ้างคะแล้วก็สถานการณ์ข้าวตอนนี้อะค่ะ
คือผมพูดความรู้สึก จาก หัวใจส่วนลึกของผมได้เท่านั้นนะครับว่าผมมีความห่วงใย นะครับในเรื่อง อาหารที่จะก่อให้เกิด ความเจ็บป่วย นะครับโรคภัยไข้เจ็บแก่ผู้บริโภค ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นความกังวลของผมตามลำพังนะครับ แต่ผม เชื่อว่า ใน การส่งข้อมูลข่าวสารใน Facebook หรือว่าในอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะมีการพูดมีการถามเรื่องนี้กันมากและผมคิดว่าเรื่องนี้ ถ้าหากว่า ผู้บริโภคได้รับความชัดเจนความกระจ่างเนี่ยนะฮะ มันจะเป็นการคลายความกังวลซึ่ง การที่ใครก็ตามนะครับ สามารถทำให้ผู้บริโภคคลายความกังวลผมคิดว่ามันเป็นความรับผิดชอบซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่ควรทำนะฮะไม่ไม่น่าที่จะเอ่อนั่นเป็นเรื่องน่าสรรเสริญไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมีใครไปตำหนินะฮะ
อย่างข้อมูลของทางที่พี่เช็คได้ติดตามมาเนี่ยค่ะเรื่องข้าวกับเรื่องของสิ่งเจือปนต่างๆในข้าวเนี่ยค่ะได้มีข้อมูลอะไรยังไงบ้างไหมคะเห็นก็เหมือนกับมีข้าวมีการผลิตข้าวเป็นของตัวเองด้วยแล้วก็มีการทำรายการที่เกี่ยวกับข้าวด้วยนะคะ
เรื่องข้าว คุณธรรมกับ อะไรอ่ะข้าวทั้งหลายที่ขายอยู่ในท้องตลาดเนี่ยฮะมัน มันเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับ นะฮะ ข้าวคุณธรรมมันเหมือนกับ เหมือนกับขี้เล็บอะฮะ ผมจะเปรียบเทียบก็เหมือนมดก็ได้นะฮะมันนิดเดียวนะฮะ แล้ว ข้าวอื่นๆก็เหมือนกับช้างทั้งโขลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วมันก็คนละเจตนาคนละวัตถุประสงค์ ขายกันคนละตลาดนะฮะไม่ ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับไม่เกี่ยว
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ทางผู้ประกอบการข้าวถุงเขาบอกว่าจากข่าวที่มีการกระจายออกไปตรงนี้ค่ะทำให้ยอดขายเขาลดลงแล้วเขาแบบ คือได้รับความเสียหายค่อนข้างมากแล้วก็เตรียมจะฟ้องทางด้านกฎหมายทางเราเองมีการเตรียมการในเรื่องกฎหมายไว้ไหมคะหรือว่าจะมีการชี้แจงหรือว่ามีการขอโทษทางผู้ประกอบการบ้างไหมคะ
ผมยังเชื่อมั่นในเจตนาอันบริสุทธิ์ของผมนะฮะ ผมคิดว่า เ, เรื่องที่ถามมาเนี่ยนะเป็นเรื่องที่ผมต้องคิดหลังจากที่ผม ได้สามารถ มีโอกาสเข้าไปชี้แจง นะฮะซึ่งผมคิดว่า ผมก็คิดง่ายๆนะครับว่าเบื้องต้น บนความบริสุทธิ์ใจเนี่ยฮะ ถ้าหากว่า คนไทยด้วยกันนะครับ ได้ฟัง ในสิ่งที่เป็นเจตนาของผมเนี่ยฮะ นะผมคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ นะครับ
เรื่องของเห็นมีการเผยแพร่เอกสารใช่ไหมคะที่ว่าเป็นรูปในไลน์มีการแจ้งข้อมูลเรื่องของที่มาของประเด็นตรงนี้ค่ะอันนั้นมันเป็นไลน์ที่ที่พี่เช็คได้มาจากไหนมันเป็นไลน์ของคนสนิทกันหรือว่ายังไงคะ
มันเป็น สิ่งที่ส่งต่อกันมานะครับนะฮะ
มีการสอบถามข้อมูลไหมคะว่าได้มาจากไหนยังไงหรือว่า มีการสอบถามข้อมูลไหมคะว่าว่าคนที่ส่งไลน์มาให้เนี่ยค่ะได้ข้อมูลมาจากไหนยังไงบ้างอะค่ะ
คืออย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่าเนื่องจากเจตนาของผมเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันไม่เป็นธรรม ต่อทั้งผู้บริโภคและต่อผู้ที่ถูกกล่าวหานะครับ ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเจตนาในการที่ จะโพสต์ของผมเนี่ยผมตั้งใจที่จะเขียนเจตนาบอกนะครับ ทั้งสองฝ่าย นะฮะ ว่า เขาก็กำลังถูกพาดพิงนะฮะเขาหน้าที่จะเป็นผู้ที่มีส่วนในการทำเรื่องนี้ให้ปรากฏ นะครับว่าสิ่งที่ผมต้องการ สุดท้ายมี ประการเดียวก็คือการที่ไม่อยากให้ก่อใครก่อ กรรมทำเข็นหรือว่าเบียดเบียนกับใคร นะฮะเพราะฉะนั้น ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันทำให้ผมคิดว่าไอ้ความสำคัญเนี่ยมันจะอยู่ที่ไอ้ตัวที่การที่ผมได้พูดตัวเจตนา
อืม
นะครับแต่มันก็เกิดอุบัติเหตุโดยบังเอิญเช่นนั้นนะครับ
พี่เชคะต่อไปมันจะกระทบกับการหาสปอนเซอร์หรือว่ารายได้ของ เจ เอส แอล หรือเปล่าคะเพราะว่าทางทีวีบูรพาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในที่ เจ เอส แอล เป็นคนถือหุ้นอยู่ทีนี้ในการขายโฆษณาสปอนเซอร์ครั้งต่อไปมันจะมีปัญหาไหมคะเพราะว่า ซี พี เนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนแล้วก็สปอนเซอร์ในหลายๆตัวของ เจ เอส แอล ด้วยเช่นเดียวกัน
ขอบคุณนะฮะที่เป็นกังวลเรื่องนี้นะครับ ผมคิดว่า เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่ถ้าสมมุติว่า คนที่ เกี่ยวข้อง นะครับได้ฟังผมชี้แจงเนี่ยนะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สามารถทำความเข้าใจได้ นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ผมคิดว่าความรับผิดชอบ นะครับของผมในทีวีบูรพา กับบริษัท เจ เอส แอล เนี่ยนะฮะผมคิดว่า ควรจะแยกแยะ นะครับ เพราะว่า เจ เอส แอล ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ กรณีนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการ กระทำ <laughs> ส่วนส่วนบุคคลนะฮะครับของนายสุทธิพงษ์ธรรมวุฒิ นะครับ
ถ้าเกิดการถอนสปอนเซอร์ออกมาเราจะทำยังไงต่อไปคะสำหรับในฐานะที่ทางคุณเช็คก็เป็นผู้ที่ถือเป็นผู้เริ่มต้นในการที่จะโพสต์ข้อความนี้ออกไปคุณเช็คก็มีความน่าเชื่อถือในแวดวงของสื่อเช่นเดียวกัน
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมจึงจำเป็นที่จะต้องเอ่อ ไม่สามารถที่จะหยุด หรือว่าปล่อยให้เรื่องนี้มันบานปลายไป นะครับเนื่องจากมันเกิดการปรุงแต่งนะครับหยิบเอาส่วนที่ผมมีส่วนร่วมเบื้องต้น นะครับด้วยเจตนาบริสุทธิ์เนี่ยนะฮะไปขยายความไปปรุงแต่งกันจนมันกลายเป็นความเข้าใจผิด ที่มันระบาด นะฮะ ผมคิดว่า พุทธศาสนาก็สอนให้ผม นะครับ รับผลของการกระทำ